สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำบุญที่วัดโบกสามโคกกันเด้อพี่น้องเด้อ วัดโบกสามโคก สวยมากเด้อพี่น้องเด้อนี่
ไม่เคยมาเข้าใกล้อย่างเงี้ยโอ้โห
สวยงามมากค่ะพี่น้อง
รองเท้าอยู่ฝั่งนู้นนี่หว่า
จ้า
รองเท้าขึ้นไปที่ไง
วัดเขาใหญ่ใหญ่จ้ะพี่น้องนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโบกุ้งออนทัวร์ด้วยจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ วันนี้มื้อนี้เฮามาไอ้ทำบุญจ้าพาพี่น้องมาทำบุญกันเด้อจ้าเด้ออยู่วัดโบกสามโคกปทุมธานีจ้ะสวยงามมากเลย มาจ้ะฝากกดติดตามโบกุ้งออนทัวร์ด้วยเด้ออุ้ยวัดโคตรสวยเลยพี่น้องงามแห้งจ้ะมาจ้ะมามาเบิ่งน้ำกันถึงมา
ขึ้นได้แน่นะผู้หญิงอะ
จ้า
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ห้ามว่าขึ้นไม่ได้นะ
สวยงามมากพี่น้องเอ้ยวัดโบกสามโคกนะคะผู้ใดอย่างมากอ่ะ มาได้จ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโบกุ้งออนทัวร์ด้วยนะจ๊ะกอย่าบ๊ายบายโบ
หลวงพ่อโต หลวงพ่อโสธร
ใช่หลวงพ่อโสธร
อันนู้นนะ
ฮะ
อันนู้นนะ
หลวงปู่ทวด
อ๋อหลวงพ่อทวด
ใช่เหรอ
อันนู้นหลวงพ่อโตไม่ใช่
หลวงพ่อโตเหรอ หลวงพ่อโต จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยจ้ะ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ